วางชะตาชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวโหรเอกจะวางชะตาให้คุณฟังครับ วันนี้นะครับชาวราศีมังกรแล้วครับ ราศีมังกรนั้นนะครับในช่วงนี้มีเกณฑ์นะครับในเรื่องของการเงินครับใครที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยก็มีการเงินที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับแล้วก็มีการเงินที่ดีไหลเข้ามานะครับอยู่เฉยๆก็มีสตังค์ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์นะครับคุณสามารถอยู่บ้านแล้วก็ทำงานได้แล้วก็จะมีเกณฑ์ที่ดีทำให้ได้เงินได้ทองเข้ามาได้เป็นอย่างดีอีกด้วยเช่นกันนะครับในด้านของการงานแล้วนะครับเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้หุ้นส่วนครับมีเพื่อนร่วมงานที่ดีที่จะมาช่วยเกื้อหนุนในดวงชะตาของคุณนะครับในด้านของความรักแล้วตกเป็นเกณฑ์พินทุบาทนะครับจะมีเกณฑ์ที่ต้องอกหักรักคุดนะครับความรักอาจจะเข้ามาแต่ว่าก็ผิดหวังทำให้คุณนี้เสียใจแล้วก็เกิดความรุ่มร้อนในจิตใจอีกด้วยเช่นกันนะครับจึงต้องระมัดระวังครับในด้านของสุขภาพแล้วนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีครับคุณจะต้องออกไปข้างนอกเพื่อเดินทางบ่อยๆนะครับและก็ไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์ครับทำให้สุขภาพของคุณนั้นยิ่งแข็งแรงและดียิ่งขึ้นนะครับในส่วนอื่นๆก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับก็เรียกว่าชาวราศีมังกรจะมีเกณฑ์นะครับโดดเด่นในเรื่องของการงานครับผมและก็การเงินนะครับที่เข้ามาก็ต้องเรียกว่าค่อนข้างดีแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกลวงอีกด้วยเช่นกันนะครับจึงต้องระมัดระวังส่วนด้านของความรักแล้วยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่สำหรับชาวราศีมังกรนะครับจึงต้องระมัดระวังอีกด้วยเช่นกันนะครับเอาละครับเหลืออีกไม่กี่ราศีนะครับก็ติดตามในคลิปกันต่อๆไปได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน TikTok นะครับแล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ